มีคุณแม่น่ารักหลายคนนะคะ ถามเรื่องอาบน้ำกับลูก
อืม
จะเลิกเมื่อไหร่ดี แล้วจะช่วยสอนลูกเรื่องเพศศึกษานะคะ แต่เป็นเรื่องช่วยตัวเองของลูก
โอ้โห
จะสอนกันยังไง
ครับคือพูดง่ายๆพ่อแม่ที่ทันสมัยนะฮะอยากจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษากับลูกในวัยเยาว์ในเวลาอันควรทำอย่างไรดีนะครับน่าติดตามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ควรจะสอนลูกให้ช่วยตัวเองตอนอายุเท่าไหร่คะ
เออเขามีการศึกษาว่าในเด็กผู้หญิงผู้ชายเนี่ยนะครับ
ครับ
ความต้องการในการที่จะปลดปล่อยไอ้ความเอ่อความความต้องการทางเพศตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ธรรมดามาก แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมาก
อืม
ไม่เป็นเรื่องผิดปกติอะไร เพราะว่ายังมีความเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติถ้าเด็กจะช่วยตัวเองอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นการช่วยตัวเองเนี่ยไม่เป็นเรื่องผิดปกติแน่นอน
ครับ
คราวนี้ในในส่วนใหญ่เขาจะพบว่าเด็กผู้ชายกว่าครึ่งนะครับ จะรู้จักช่วยตัวเองด้วยตนเองเนี่ยตั้งแต่ก่อนอายุสิบห้า ส่วนเด็กผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะเริ่มรู้จักช่วยตัวเองเนี่ยหลังจากอายุสิบแปดไปแล้ว นะครับมันก็มีช่วงห่างกันพอสมควร
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นในในกรณีเหล่านี้เนี่ยเด็กก็สามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองได้
ครับ
แต่ว่าการที่คุณพ่อคุณแม่เป็นคนทันสมัยที่รู้สึกว่าเออเรื่องเพศเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและก็ควรจะได้สื่อสารกับลูกเนี่ยก็ควรจะคุยในหลาย ๆ เรื่องไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียว
ควรต้องไปสอนใช่ไหมหรือธรรมชาติมันหาทางของมันเอง
ไม่ไม่สำหรับเด็กผู้ชายกับไม่จำเป็นต้องสอนนะ
อืม
แล้วก็สิ่งที่สำคัญกว่าคือแลกเปลี่ยนความเห็นกับเขาในเรื่องนี้
อ๋อครับ
เพราะว่าเด็กเนี่ยมักจะมีความเข้าใจผิด สองสาม ประการ เช่นเข้าใจผิดว่าการที่ช่วยตัวเองนี้เป็นเรื่องผิด แต่มันก็มีแรงผลักดันจากภายในที่จะต้องปลดปล่อยความต้องการทางเพศนะครับมันก็ถ้าเขามีความเข้าใจผิดนี้เราก็ช่วยให้กำลังใจเขาได้ว่าไม่ผิด
ครับ อืมไม่ผิด
อันที่สองอาจจะมีเด็กที่แบบหมกมุ่นกับมันมากเกินไป เพราะวัยรุ่นเนี่ยพลังงานมาก เพราะเด็กบางคนเนี่ยจะอ่านหนังสือโป๊จะช่วยตัวเองบ่อยเวลาหลายครั้ง ซึ่งอันนี้มันก็มากเกินไป
ครับ
ถ้ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ผิดปกติ แต่มันไม่เหมาะสำหรับวัยของเขาที่เอาพลังงานมาทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องเพศ แล้วการมีประสบการณ์ทางเพศแบบหมกมุ่นมากเกินไปมันก็จะกำหนดวิถีชีวิตเขาตอนวัยผู้ใหญ่
อ่า
ที่จะให้หมกมุ่นอยู่กับเรื่องเพศด้วย
เข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นแบบนี้เนี่ยพ่อแม่ก็ช่วยปรับช่วยจูนลูกให้มีให้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันมีสิ่งยั่วยุทางเพศน้อยลง
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นสื่อหนังสือหรือวิดีโออะไรเงี้ยแล้วก็ให้ลูกทำกิจกรรมต่างๆมากขึ้น
ครับ ดีครับ